ตะกี้เนี่ยเพิ่งทวิตเอง บอกว่าออกจากเชียงใหม่มาที่อุตรดิตถ์แล้ว
ฮะ อ่าฮะ
ครับแล้วก็ได้กินข้าวกับทางผู้ว่าเชียงใหม่
อ่าฮะ
แล้วก็ได้มีการสั่งการเน้นย้ำไปเรื่องการแก้ไขปัญหาหมอกควัน
อ่าฮะ
นะฮะนายกเศรษฐาบอกว่าเดี๋ยวต้นปีจะมาอีก
ครับมาตรวจกันบ้าน
นะฮะ โอ้แล้วตอนนั้นคือแบบควันจะขโมงไฟป่าจะแบบระอุ
อืม ครับ
นะฮะนายกบอกว่า ปัญหาหมอกควันเนี่ยแก้เลยนะ
อืม
ขาดเหลืออะไรบอกเลย
อืม
อย่ามัวนะฮะให้แจ้งให้ทำทันทีแล้วเดี๋ยวจะมาอีกทีช่วงต้นปีหน้านะฮะตอนนี้นายกอยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับก็จะไปตรวจอ่างเก็บน้ำอะไรแบบนี้ก่อนที่จะบินไปที่
ฮะ อืม ครับ
ภูเก็ต
อืม
ต่อไปนะครับ
PM 2.5 ก็มีความคืบหน้าอยู่พอสมควร เพราะว่า
อืม
ดูเหมือนว่าจะให้ แต่ละคือให้กระทรวงเนี่ยประกบ พูดง่ายว่ามีแผนเลยในแต่ละพื้นที่ว่า
ครับ
อืม
จะป้องกันไฟป่าไหมอะไรคือจุดเสี่ยง แล้วก็จะทำ mapping ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าคือมันไม่ได้แก้และหายไปในทันทีภายในปีนี้หรือ2ปีหน้าหรอกมันก็คงต้องใช้เวลาโดยเฉพาะกับเรื่อง
อ่า ครับ
PM 2.5 ที่มาจากต่างแดน
อ่า
มาจากเพื่อนบ้านเนี่ยมาจากเพื่อนบ้านเนี่ยอ่า
ครับ อืม
ก็ต้องดูระยะยาวๆฮะเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าพอเจอฝุ่นแล้วก็ซัดเลยนะฮะมันต้องใจเย็นๆนิดนึง
อืมอืมอืม
อืม
เออเออ
แต่ดีในแง่ที่ว่าก่อนจะเสร็จงานที่เชียงใหม่เนี่ย เศรษฐาไม่ได้ทิ้งประเด็นเรื่อง PM 2.5 ซึ่งเป็นประเด็นใหญ่ของทั้งในพื้นที่คือเชียงใหม่แล้วก็ภาคเหนือแล้วมันเป็นประเด็นระดับชาติไปแล้วด้วยเนี่ยนะฮะก็ยกขึ้นมาว่าเป็นการบ้านที่ผู้ว่าต้องทำงาน
ครับ อืม ฮะ
อืม
ครับนะฮะ
เพราะมันจะคู่ขนานกันไปกับที่ภาคประชาชนเนี่ยก็ไปฟ้องศาลไว้
อ่า ครับ
ว่าไม่ทำงาน
อืม
นายกก็มาตอบให้ว่าสั่งแล้วนะว่าผู้ว่าต้องทำ
เออ ครับ
ใช่แล้วก็ร่างอากาศสะอาดก็กำลังจะเข้าใน
อ่ะ
อ่า
สมัยนี้
ฮะ
กำลังที่จะเปิดเนี่ย
ครับนะฮะคุณผู้ชมครับไปที่ความเคลื่อนไหวของนายกเศรษฐากันบ้างนะครับก็เมื่อวานนี้ไปร่วมงานยี่เป็งที่เชียงใหม่จัดใหญ่อลังการนะฮะ
ฮะ
สมกับเป็น ประเพณีเก่าแก่จริงๆนะฮะนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับไป ร่วมงานนี้นะฮะสักการะถวายสเปาคำผางประทีปนะฮะที่องค์พระเจดีย์หลวงนะฮะพร้อมกับขอให้บ้านเมืองสงบประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะฮะนี่เป็นภาพนายกที่เชียงใหม่นะครับก็ไปร่วมชมการแสดงต่อยอดแสงหลวงบวงสรวงมหาเจดีย์ป๋าเวณียี่เป็งประจำปี 2566 นะฮะคือไฮไลท์เนี่ยก็คือเขาเอา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะวิธีการในการนำเสนอของนักศึกษาที่มช.เอามาใช้ฉายภาพเป็นแบบภาพสไลด์ไปที่เจดีย์ที่มัน
อืม
ไม่สมบูรณ์แบบมันผุพัง
อืม
แล้วฉายเห็นเป็นเส้นต่างๆขึ้นไปเป็นยอดเจดีย์
อืม
ปังมากนะฮะนายกเศรษฐาบอกโอ้โหกรี๊ดเลยอ่ะโอ้
อืม อ๋อนี่ใช่ไหม
ครับ
นี่ฮะ
เป็นโฮโลแกรมเหรอเหมือน
เหมือนเป็นเลเซอร์เหมือน่
ใช
เป็นโปรเจคเตอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าใช้แรงสูงอ่ะพูด
ครับครับ
ครับ
ง่ายๆแล้วมันก็จะพูดให้ทำให้เจดีมันเจดีที่สมบูรณ์เป็นยังไง
เออใช่
ทำให้คนเห็น
อืม
เห็นภาพเจดีย์ที่เป็นรูปเป็นร่างเต็มองค์
ครับ
อ๋ออ๋อนี่
อย่างเงี้ยนี
ก็คืออย่างนี้
่ เห็นปะ
อ่า
เออเลิศเนาะ
ก็ มีมาสักหลายปีละ
ครับ
มีมาหลายปีแล้วแต่ว่าไม่ได้เปิดทุกครั้งผมไปกลางคืนนะที่เจดีย์หลวงเนี่ย
อืม
ฮะฮะ
แต่วันนั้นก็ไม่เปิดก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นช่วงโควิด
อ๋อ
ว่าไม่ได้เขาอาจจะยกเว้นหรือแต่ว่ามีแท่นตั้งอยู่
ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นการต่อยอดแสงหลวงอะไรก็ว่า
อื ม
อืมอืม
ไปแต่ว่าผมไม่ได้มีโอกาสได้เห็นกับตาถ้าเห็นก็คงจะรู้สึกตื่นเต้นอยู่พอสมควร
จริงๆน่าจะเปิดโชว์ให้นักท่องเที่ยวได้ดูเนาะ
อืม
ใช่น่าจะเปิดทุกวันอยู่นะใช่ฮะ
ไม่ใช่เฉพาะในวันสำคัญแบบนี้
เออเดี๋ยวรอดู
เพียงแต่ช่วงที่ผมไปเป็นช่วงโควิด
เออนะฮะคือทางเจ้าอาวาสวัดเนี่ยบอกว่าวัดนี้เปิดถึง4 ทุ่ม
อืม
คือไม่ได้ปิด5-6 โมงเย็นวัดทั่วๆไปเพราะว่าวัดนี้เนี่ยก็อาศัยแรงศรัทธาจากนักท่องเที่ยว
เจดีย์หลวงใช่ใช่
ฮะ
นะฮะนายกเศรษฐาไปก็ถือได้โปรโมท
โอ้ยเป็น วัดในกำแพงเมืองที่อึ้งทึ่ง
ครับ
อืม
ไปดูฮะต้องไปฮะวัดเจดีย์หลวงนี้ต้องไปครั้งฮะ
ขลังไหม
อืม
สวย
เลย
ฮะเจดีย์
เนี่ยเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ผมขึ้นไปจะแวะดูหน่อยว่าเขาโจทย์เนี่ยเขา ฉายตอนกลางคืนไหม
เออยังมีอีกหรือเปล่าเนาะ
คือในกำแพงเมืองมันมีที่น่าสนใจเยอะ
อยากดู
ครับ
อ่า
มันมีพระต้องไหว้มีถนนคนเดินต้องเดินมี
ฮะ ครับ
อืม
โรงแรมมีร้านต้องนั่งเยอะแยะไปหมดเลยแล้วคนพอเป็นแบบ
อ่า
ดั้งเดิมเนี้ยคุณก็จะผ่านข้ามๆแต่ผม
อืม
อ๋อ
ว่าต้องไปวัดเจดีย์หลวงแล้ววัดละแวกนั้นนะ 4-5 วัดเนี่ยเดินดูเถอะโห
อื
อืม
จะเจอศิลปกรรม
ม
เจออะไรสถาปัตยกรรมที่แปลกตา
ครับ
อืม
ก่อนที่จะมาที่วัดเจดีย์หลวงเนี่ยก็ได้ไปพบปะกับนักศึกษามช.
อืม
นะครับนายกเศรษฐาก็ได้ไปร่วมกิจกรรมที่นั่นนะครับที่บริเวณลานสังคีตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็มีมาออกร้านมีผู้ประกอบการรุ่นใหม่ต่างๆเนี่ยนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในท้องถิ่นอย่างเช่นเซรามิกอาหารเครื่องดื่มไอติม
อืม
handmade เทคโนโลยีทางการแพทย์ก็นำมาจัดแสดงนะฮะก็เป็นการนำเสนอผลงานแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับนายกรัฐมนตรีได้รับฟังนะฮะนายกเศรษฐาบอกว่า เนี่ย ต่อไปเนี้ยนะเดี๋ยวจะสร้างให้แบบ มีอะไรนะมี
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น
อืม
นักศึกษาก็เลยบอกว่าท่านนายกยูนิคอร์นอาจจะยังไปไม่ถึง
เออ
นะฮะขอเป็น pony ก่อนแล้วกัน
ครับ
<laughs> เป็นลูกม้า
โพนี่คือมาแคะใช่ไหม
ม้าลูกม้าตัวเล็กๆฮะ
ลูกม้าตัวเล็กๆ
เออ คนนี้กับลูกม้า
ก็ อันเนี้ยข่าวอ่ะพาดหัวเหมือนกับว่านักศึกษาเขาสวนเศรษฐา
ครับ
ปรามาส
เออ
ใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่คือเขาถ่อมตน
อ๋อ
ค่อยๆไป ค่อยๆไปอย่าเพิ่งรีบเป็นยูนิคอร์นเป็นลูกม้าก่อน
นะฮะ
เออ
ครับ อย่าไปคิดเยอะใช่ไหมเดี๋ยวโยงไปเรื่องเป็นม้าเป็นลาอีกอะไรอย่างนี้
ก็
เออเดี๋ยวกลับมาอีก
นะฮะ
อ่า
ครับนอกจากนี้นะครับยังได้ไปเปิด ยังได้ไปดูเรื่องของ อะไรอะสินค้าโอท็อปนะฮะที่สันกำแพงบ้านเกิดของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณแล้วก็บ้านเกิดของอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์นะฮะก็มีชาวบ้านเนาะโมมารอต้อนรับกันเต็มไปหมดเลยนะฮะชาวบ้านบอกว่าท่านนายก
อ่าฮะ อืม
รอเงินหมื่นอยู่เนอร์
เออ
แบบนี้นะฮะนายกก็ยิ้มแฉ่งหน้าบานเลยนะครับ
เออ
ฮะ
นะฮะ
ยิ้มทำไมเรายังไม่รู้ว่าจะผ่านไม่ผ่านเลย
เอา
อุปสรรคยังเยอะอยู่ฮะ
<laughs> ก็ยังรู้ไงอย่างน้อยก็มีคนอยากได้ไง
กองเชียร์
ใช่ใช่ใช่นะฮะ
เยอะกองเชียร์เยอะไปเชียงใหม่
แล้วที่คือที่นี่เป็นพื้นที่เชิงสัญลักษณ์นะฮะเป็นบ้านเกิดของอดีตนายกไงฮะ
อืม สองคนนะสองคน
ครับเนี่ยไปที่สันกำแพงถ้าไปที่สันขยอมเนี่ยบ้านเกิดของอีกคนหนึ่งนะฮะ
ฮะ
<laughs> บ้านเกิดนางแบกครับ นะฮะ ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสีสันไฮไลท์ที่เกิดขึ้นในการลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่ของนายกเศรษฐานะครับตะกี้เนี่ยเพิ่งทวิตเองบอกว่าออกจากเชียงใหม่มาที่อุตรดิตถ์แล้ว
อืม อืม ฮะ อ่าฮะ
ครับแล้วก็ได้กินข้าวกับทางผู้ว่าเชียงใหม่
อ่าฮะ
แล้วก็ได้มีการสั่งการเน้นย้ำไปเรื่องการแก้ไขปัญหาหมอกควัน
อ่าฮะ
นะฮะนายกเศรษฐาบอกว่าเดี๋ยวต้นปีจะมาอีก
ครับมาตรวจกันบ้าน
นะฮะ โอ้แล้วตอนนั้นคือแบบควันจะขโมงไฟป่าจะแบบระอุ
อืม ครับ
นะฮะนายกบอกว่า ปัญหาหมอกควันเนี่ยแก้เลยนะ
อืม
ขาดเหลืออะไรบอกเลย
อืม
อย่ามัวนะฮะให้แจ้งให้ทำทันทีแล้วเดี๋ยวจะมาอีกทีช่วงต้นปีหน้านะฮะตอนนี้นายกอยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับก็จะไปตรวจอ่างเก็บน้ำอะไรแบบนี้ก่อนที่จะบินไปที่
ฮะ อืม ครับ
ภูเก็ต
อืม
ต่อไปนะครับ
PM 2.5 ก็มีความคืบหน้าอยู่พอสมควร เพราะว่า
อืม
ดูเหมือนว่าจะให้ แต่ละคือให้กระทรวงเนี่ยประกบ พูดง่ายว่ามีแผนเลยในแต่ละพื้นที่ว่า
ครับ
อืม
จะป้องกันไฟป่าไหมอะไรคือจุดเสี่ยง แล้วก็จะทำ mapping ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าคือมันไม่ได้แก้และหายไปในทันทีภายในปีนี้หรือ2ปีหน้าหรอกมันก็คงต้องใช้เวลาโดยเฉพาะกับเรื่อง
อ่า ครับ
PM 2.5 ที่มาจากต่างแดน
อ่า
มาจากเพื่อนบ้านเนี่ยมาจากเพื่อนบ้านเนี่ย
ครับ อืม
ก็ต้องดูระยะยาวๆฮะเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าพอเจอฝุ่นแล้วก็ซัดเลยนะฮะมันต้องใจเย็นๆนิดนึง
อืมอืมอืม
อืม
เออเออ
แต่ดีในแง่ที่ว่าก่อนจะเสร็จงานที่เชียงใหม่เนี่ย เศรษฐาไม่ได้ทิ้งประเด็นเรื่อง PM 2.5 ซึ่งเป็นประเด็นใหญ่ของทั้งในพื้นที่คือเชียงใหม่แล้วก็ภาคเหนือแล้วมันเป็นประเด็นระดับชาติไปแล้วด้วยเนี่ยนะฮะก็ยกขึ้นมาว่าเป็นการบ้านที่ผู้ว่าต้องทำงาน
ครับ อืม ฮะ
อืม
ครับนะฮะ
เพราะมันจะคู่ขนานกันไปกับที่ภาคประชาชนเนี่ยก็ไปฟ้องศาลไว้
อ่า ครับ
ว่าไม่ทำงาน
อืม
นายกก็มาตอบให้ว่าสั่งแล้วนะว่าผู้ว่าต้องทำ
เออ ครับ
ใช่แล้วก็ร่างอากาศสะอาดก็กำลังจะเข้าใน
อ่ะ
อ่า
สมัยนี้
ฮะ
กำลังที่จะเปิดเนี่ย
ครับนะฮะ
ฮะ